ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะเป็นชุดไฟฉุกเฉินนะคะ เป็นกล่องไฟสำรองนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเปิดไฟฉายได้ค่ะ นี่นะคะ เปิดไฟฉายได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เปิดได้2ระดับนะคะ ตรงนี้คือไฟข้างหน้านะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ เลื่อนมาข้างหลังนะคะ ตัวนี้ถ้าเลื่อนมาข้างหลังนะคะ ก็จะเปิดไฟข้างหน้านะคะ แต่ถ้าเลื่อนไปข้างหน้าก็จะเป็นไฟตัวนี้ค่ะ ในเครื่องนี้นะคะสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะคะ เพราะว่าปลั๊กนี้นะคะมีปลั๊ก USB นะคะ แล้วก็มีปลั๊กที่สามารถเสียบหลอดไฟได้ค่ะ เป็นปลั๊กแบบ DC ค่ะ ในเครื่องนะคะเราก็จะแถมอุปกรณ์ให้นะคะ ก็จะมีแผงโซล่าเซลล์ตัวนี้นะคะ เวลาชาร์จนะคะให้นำสายชาร์จโซล่าเซลล์อันนี้นะคะ เสียบเข้าไปในเครื่องได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็ไปตากแดดไว้นะคะ ประมาณ 8-9 ชั่วโมงนะคะ แบตก็จะเต็มนะคะ เครื่องตัวนี้ใช้ไฟได้ 50 วัตต์นะคะ ในชุดก็จะแถมให้ก็จะมีเป็นตัวนี้คือสาย USB ค่ะ เป็นสายชาร์จโทรศัพท์ USB นะคะ แล้วก็จะแถมเป็นชุดหลอดไฟ LED ให้ 3 หลอดค่ะ แต่ว่าเครื่องใช้ได้ 4 หลอดนะคะ ทางร้านแถมให้ 3 หลอดค่ะ ในชุดไฟ LED นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งโทรศัพท์นะคะ วิทยุใช้ไฟฉายนะคะ เป็นไฟสำรองเนาะ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะคะ หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ